The Milky Way. My cherry mo with the little one that I adore. But behind that little smile I want. Oh, how I wish that you were mine. In the cafe, or sometime on the crowded street, I've been near you, but you never noticed me. My cherry mo, won't you tell me how could you ignore that behind the little smile I wore? Oh, how I wish that you were mine, yeah. La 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 la
ไงไอโกะ
la la.
ฝีมือคุณแถบนู้นเป็นไง
โอ้โห
ต้องบอกว่า ลองพ่นแล้วเป็นไง
ผมคิดว่าแค่มีถังอ่ะมีถังลม
มีเครื่องมือ
เครื่องมือพร้อมเนี่ย
ยากไหม
ใครๆก็ทำได้ผมลองพ่นอ่ะ
อืม
ก็สนุกไปแบบเลย
ครับ
ใจโกะทำได้คุณผู้ชมก็ทำได้นะครับ
จริงเหรอครับไม่ซื้อเสื้อในมาใส่ครับ ไปพักก่อนเดี๋ยวคงมาเก็บรอยเก็บอะไรอีกทีนะครับคุณผู้ชมมันจะมีตามมดมีอะไรอยู่ นี่มืดละพรุ่งนี้ลุยกันใหม่
ผมไปก่อนนะ
นะ
มีงาน
จะไปไหน อีเวนต์
ถ่ายปก
ดีดเดี๋ยวดีดกันไป
Milky Way. My cherry mo, with the little one that I adore. But behind that little smile I want. Oh, how I wish that you were mine. In
เฮ้ยนี่พ่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วนี่ดูท่าทางถ้าอาจารย์ไม่อยู่นะครับไปซื้อรถนะครับเห็นบอกหาอะไรมาเล่นใหม่ๆอีกแล้ว เห็นโป๊ไว้นี่เหมือนเขาพ่นไว้แล้วนี่ อ่าดูท่าทางเหมือนตัดไม้อัดทิ้งไว้ ทำอะไรเนี่ย สงสัยจะต้องวางพื้นครับเดี๋ยวตัดเลยแล้วกันครับไม่รอครับผมโอเคครับ
Cafe, or sometime on the crowded street, I've Be near you, but you never notice me.
บอกเป็นช่างไม้ก็ให้ทำแต่งานไม้ ดีไม่บอกให้เป็นช่างดีไม่บอกว่าเป็นช่างไฟฟ้า ปีนเสาไฟกันทั้งวัน กุญแจเปิดลิ้นชักเครื่องมือก็ไม่ทิ้งไว้ให้ครับ จะเอาไม้บรรทัดซะหน่อย นี่แหละ ที่โกะหามาได้ครับ ใช้แทนกันได้ เดี๋ยวกลับมาจะฟาดให้ด้วยไม้บรรทัดอันนี้แหละ เครื่องมือในสตูครับมีครบทุกอย่างครับ ที่หายากๆมีอยู่สองอย่างครับไม้บรรทัดกับค้อนครับ ไว้หนวดยังกระซือกง
นี่ครับคุณผู้ชม ผม ได้นำพาเจ้านี่มานะครับ เห็นบ่นๆกันนะครับว่า สตูดิโอลงรถนิยมของเรา ไม่มีรถขนของ นี่ผมเลยไปซื้อเจ้านี่มา เอาไปเป็นรถขนของ แต่ก่อนเราจะมีรถตู้หนึ่งคันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจำได้ในท้องเรื่องขุมที่รักของบ่าวสิงโตนะครับ แล้วก็ศึกคนกล้าบ้ารถตู้ แต่คันนั้นเราขายไปแล้ว นะครับ ก็ซื้อคันนี้มาใหม่ นี่ใจโกะยังไม่เห็นนะเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวดูปฏิกิริยาเขาว่าถ้าเอาคันนี้เข้าไปแล้วบอกว่านี่แหละครับ คือรถประจำตำแหน่งของเขา เขาจะรู้สึกยังไง เดี๋ยวดูกัน นี่ผมทิ้งงานพ่วงเทรลเลอร์ไว้ให้เขานะครับ กลับไปไม่รู้ว่า งานจะเดินหน้าแค่ไหนนะครับ อ่า
อะไรเนี่ย
เป็นไงใจโกะ
สัตว์ประหลาดชัดๆไปเอาอะไรมาเนี่ย
ฮะ นี่กี้ผมเอามาสองวันแล้ว คุณขาดงานไปสองวัน แสดงว่าคุณยังไม่เห็น ใช่ไหม
อันนี้เรียกว่า
นะเดี๋ยวดูกันให้ชัดก่อน คืออะไร นี่ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามมาครับ นะใจโกะ
เอาอะไรมาอีกนะ
เห็นคุณบ่นๆไม่มีรถขนของผมก็เลย ไป เอาเจ้านี้มาให้
เท่าไหร่
อาจจะเป็นรถประจำตำแหน่งคุณนะเท่าไหร่บอกไม่ได้เผื่อขาย
เดี๋ยว รถประจำตำแหน่ง
ถูกต้องครับ อันนี้มาจาก
ขับเข้ามานี่ได้ยินเสียง
มาจากกองควบคุมโรคติดต่อซึ่งเหมาะสำหรับคุณพอดี
อ๋อ ไม่ใช่แล้วแหละ
นะเอาทีละเรื่องนี่เห็นไหม
มันคืออะไรอะ
นะ
ลูกสนุกเหรอ
อมยิ้ม
ไม่ปุ๊บ
นี่ ดูเลยครับ หลังจากที่เทปที่แล้วเราทำค้างไว้นะครับ
จ้ะ
ที่ผมขับไปที่อู่ ที่เขาทำออฟโรดก็ไปได้เจ้านี่มานะครับ เดี๋ยวนี่ทำการยึดนะครับจะเป็น cover ซึ่งพวกที่เล่น โฟร์ wheel ก็รู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ครับ ล็อกปุ๊บ
อ๋อเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับลาก
อ่าเห็นไหม ถูกต้องครับนี่ เรียบร้อยไหมเป็นไง จริงๆแล้วแต่ถ้าแต่ถ้ามันเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่า
อาจารย์เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ตัวนี้มันจะมีเขาเรียกปากนกแก้วคีบทีนึงแต่วันนี้ผมไปได้ความรู้มาเยอะเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปที่อู่ที่เขาทำพวกแลนพวกจี๊ป
อ่า
แถวแถวสตูดิโอโรงรถนิยมนี่แหละ
จ้ะ
นะครับแล้วก็ไปเจอพี่ท่านหนึ่งเขาชื่อพี่เทพ
พี่เทพโอ้โหชื่อก็เทพแล้วอะ
เออ เออเฟี้ยวมากเลย
ได้อะไรมามั่ง
เดี๋ยวถ้าวันนี้เราทำอันนี้เสร็จทันนะถ้าทันนะ
อือฮึ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูว่าพี่คนนี้เขาเทพยังไง ในเรื่องจี๊ปกับ
อ๋อ
Land Rover
จ้ะ
ถือว่าเฟี้ยวเลยอ่ะนี่พักไว้ก่อนแล้วงานของมึงเป็นไงบ้างครับ
ตัดไม้แล้วไม่รอแล้ว
ฮะ เหรอ
โอ้โห
โอ้โหนี่คุณดู
ใกล้แล้ว
ของผมเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดูหน้าผมด้วยดิ
ทำไมอ่ะมันเหมาะกับหน้าคุณดู นี่สภาพอย่างนี้เนี่ยถ้าถามผมในความคิด ของคนเล่นรถมาสักพักหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่
วิ่งเข้ามาเสียงนี่ไม่บึ้มเลยนะ
ได้อยู่ อืมในราคาไม่เท่าไหร่นะครับ
ที่หนูได้ยินในเสียงมันดังสองวันพังสองวันพัง
จริงๆที่ จริงๆแล้วที่เห็นฝาหลังเป็น Mazda แต่จริงๆไม่ใช่ Mazda ตัวนี้มันเป็น Ford Courier
อ๋อ
อืมปีพันเก้าร้อยเจ็ดกว่านะครับแล้วก็
เป็นรถยุโรปเหมือนเดิม
แต่ว่าหน้าตาเหมือนกันที่รู้คุณผู้ชมรู้กัน Ford กับ Mazda มันจะมีรุ่นที่หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันเราออกในปีไล่เลี่ยกันตอนนั้นมันจะเป็น
คือ
Mazda บี พันหก ไอ้ บี พันแปด
อ่า
อ่าจะเป็นไฟหน้าอ่ากลมสี่ดวงแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นไฟหน้าเหลี่ยม
อ่า
ซึ่งเป็น body พื้นฐานอะไรเดียวกันหมดเลย
มันจะใกล้เคียงกัน
ใช่ครับแต่ตัวนี้มันเป็น Ford นะชอบส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเหลี่ยมมนสันอะไรเลโทอ่ะ
ไม่มีตรงไหนที่ดูดีเลยตอนเนี้ย
ฮะไม่รู้ นี่ก็มีพวก snack ให้คุณกินนะครับนี่โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้โปรเจกต์ต่อไป
จะเอามาทำเป็น
ยังไม่บอกเพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นงานช้างอยู่
อืม
ในท้องเรื่องต่อไปแล้วมีโอกาสทำแน่นอนแต่ตอนนี้เอาไว้ใช้ขนของก่อนดีกว่า
ให้หนูไปฉีดยากันบาดทะยักก่อนไหม
ทำไม
<laughs> รู้สึกจะรอบคัน
คุณไปทำงานคุณต่อเดี๋ยวผม หา อะไรเย็นๆกินก่อนแป๊บนึงนะพักก่อนนะโดนไปหลายหมื่นจุก
ประจำของเขาครับ
เดี๋ยวนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวมาชมความงามกันนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ สำหรับ Ford Courier ท้องเรื่องหน้าเจอกันแน่นอน
เคาะมากสนิมหลุด
The Milky Way. My cherry mo, with the little one that I adore. But behind a little smile I want. Oh, how I wish that you were mine. In the cafe, or sometime on the crowded street, I've been near you, but you never notice me. My cherry More. Won't you tell me how could you ignore that behind the little smile I wore? Oh, how I wish that you were mine. Yeah. La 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 me.